นะครับ
ทราบว่าลุกขึ้นมาแต่งตัวกระเดือกคุณอาจารย์ <laughs> ฟังตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีนี้นะครับได้รับมงนะครับตามความตั้งใจ นะครับคุณคำขีนะครับ ตอนนี้นะครับเหลืออีก2หมายเลข
ครับเราส่งไปเลยครับ
2 รางวัลเท่านั้น
โอ้ยตื่นเต้นครับผมตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากๆนะครับซึ่งรางวัลที่เราจะประกาศต่อไปนี้
จะเป็นรางวัลชนะเลิศ
นะครับ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ครับผู้ครองตำแหน่งนางฟ้าเสียงวิหคประจำปี 2568 นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้มอบให้ ที่3ก่อนนะ
ครับผมและที่สำคัญวันนี้ครับผู้ที่ได้รับตำแหน่งนางฟ้าเสียงวิหคลำดับที่3นี้จะได้รับรางวัลพิเศษจากพระเอกต้าเวฟอีก 1,000 บาทนะครับเรียนเชิญนะครับผมมอบรางวัลด้วยนะครับ
ครับและผู้ได้ครองตำแหน่งที่3ก็จะได้รับ gift voucher จากเครื่องดื่มชูกำลัง OT ด้วยนะครับ ครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญมอบ gift voucher ของ OT ให้กับที่3นะครับ